เช็ค 36 ประเทศที่คนไทยไม่ต้องขอวีซ่า ถือแค่พาสปอร์ตไทยแล้วก็ลุยได้เลย อยากไปเที่ยว อยากหยุด อยากลาพักร้อน อยากพักผ่อนแต่อย่าเพิ่งลาออกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเก็บเงินทำงาน แล้วก็ลากกระเป๋าไปต่างประเทศกันค่ะ วันนี้นะคะคมชัดลึกจะมาอัปเดตว่า 36 ประเทศที่เราเนี่ยมีเพียงแค่พาสปอร์ตประเทศไทยไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง และอยู่ได้กี่วันตามมาเลยจ้า <laughs> เก็บกระเป๋าก่อนละ 36 ประเทศนะคะ ที่คนไทยเที่ยวได้ไม่ต้องขอวีซ่า และอยู่ได้กี่วันมาเริ่มกันเลยจ้า 14 วันนะคะ มีกัมพูชา เมียนมา ไต้หวัน บาห์เรน และบรูไน มาต่อกันเลยจ้า 15 วันนะคะ ไปญี่ปุ่นเลยจ้า มาต่อยาวๆอยู่ 30 วัน เริ่มแรกที่ลาว เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง มาเก๊า จีน กาตาร์ มาลดีฟ มองโกเลีย วานูอาตู ทาจิกิสถาน คาซัคสถาน แอฟริกาใต้ เซเชล ตุรกี รัสเซีย 60 วัน เจอร์กีค่ะ 90 วัน มีเกาหลีใต้ บราซิล เอกวาดอร์ แอลเบเนีย อาร์เจนตินา ชิลี และเปรู 180 วัน ปานามา และอยู่ยาวๆ 365 วัน จอร์เจีย และทั้งหมดนี้นะคะ คือ 36 ประเทศที่คมชัดลึกเอามาอัปเดตกัน แต่ว่าจะมีประเทศอะไร ประเทศไหนเพิ่มเติมเนี่ย ก็อย่าลืมเช็คตรวจข้อมูลเพิ่มเติมนะจ๊ะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว กดลาพักร้อนแล้วไปเที่ยวกันจ้า ไปก่อนนะ